สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำ quest หลักของเกม The Sims Free Play กันต่อนะคะ เป็น quest นี้นะคะ quest โจรสลัดนะคะ อย่างแรกเนี่ยเขาก็ให้เราไปที่เกาะภูเขาไฟ จากนั้นนะคะก็ให้กดไปที่หน้าเมืองเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มากดที่ Community Center นะคะ จากนั้นก็ให้เราทำการเรียกซิมมา 5 คน ต่อไปนะคะเขาก็ให้เราเนี่ยเอาซิมวัยรุ่นกดมาที่นี่ด้วย ถ้าใครที่ยังไม่มีซิมวัยรุ่นนะคะ ก็ให้เราเปลี่ยนจากซิมวัยเด็กเป็นวัยรุ่นนะคะ โดยการทำเค้กวันเกิด แล้วก็กดที่ซิมวัยรุ่น แล้วก็กดเลือก Have Birthday ต่อไปนะคะเขาก็ให้เราเนี่ยเอาซิมวัยรุ่นไปกดที่คีย์บอร์ด ต่อไปนะคะก็ให้เราเอาซิม 5 คนเนี่ยไปกดที่เก้าอี้ ต่อไปนะคะเขาก็ให้เรากดที่โพเดียมนะคะ ต่อไปนะคะเขาก็ให้เราไปกดที่ตู้ทำกาแฟ แล้วก็เลือกอันนี้นะคะที่เป็น 20 วินาที ต่อไปนะคะเขาก็ให้เรากดที่โพเดียมอีกครั้ง ต่อไปนะคะเขาก็ให้เรากดที่กระดาน ต่อไปนะคะเขาก็ให้เราเอาซิมวัยรุ่นกดที่โจรสลัด แล้วก็ให้ซิมวัยรุ่นกดอีกทีนะคะ แล้วก็ให้ซิมวัยรุ่นกดอีกรอบนะคะ ต่อไปนะคะก็ให้ซิมไปกดที่โพเดียม ต่อไปนะคะเขาก็ให้เราไปที่สวนสาธารณะ แล้วก็ให้เราเรียกซิมวัยรุ่นมานะคะ จากนั้นนะคะก็ให้ซิมวัยรุ่นกดที่ห้องน้ำ แล้วก็เลือก High นะคะที่เป็น 15 ชั่วโมง ต่อไปก็ให้ซิมกดที่โจรสลัดนะคะ ต่อไปก็ให้กดอีกรอบค่ะ แล้วก็ให้กดคุยอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้เลือกข้อ B นะคะ ต่อไปก็ให้ซิมวัยรุ่นของเรากดที่โจรสลัดอีกรอบหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะเขาก็ให้เราเรียกซิมผู้ใหญ่มาที่นี่ จากนั้นนะคะก็ให้ซิมผู้ใหญ่กดคุยกับซิมวัยรุ่น แล้วก็ให้เลือกคำสั่งอันนี้นะคะที่เป็น 9 ชั่วโมง 30 นาที ต่อไปนะคะเขาก็ให้เรากดไปที่เกาะภูเขาไฟ แล้วก็กดไปที่คอกม้านะคะ ต่อไปนะคะก็เรียกซิมวัยรุ่นมาที่นี่นะคะ พอมาถึงก็ให้กดคุยกับโจรสลัดเลยนะคะ ให้เรากดคุยกับโจรสลัดอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้เลือกคำสั่งอันนี้นะคะที่เป็น 12 ชั่วโมง แล้วก็ให้เรากดคุยอีกนะคะ ต่อไปก็ให้เราเอาซิมวัยรุ่นเนี่ยกดคุยอีกค่ะ ให้กดคุยอีกนะคะ ต่อไปนะคะก็ให้เรากดไปที่หน้าเมืองของเกาะภูเขาไฟ แล้วก็มากดที่ไอคอนนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้ซิมวัยรุ่นของเราไปที่สวนสาธารณะ จากนั้นนะคะก็ให้ไปกดคุยกับโจรสลัด คุยนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ